สวัสดีครับ
เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่าน ขออนุญาตสรุปผลการประชุมศรส.ประจำวันพุธที่ 26 กุมภาพันธ์ 2557 ซึ่งมีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ในฐานะผู้อำนวยการศรส.เป็นประธานการประชุม โดยท่านธาริต เพ็งดิษฐ์ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ในฐานะกรรมการศรส.จะเป็นผู้แถลงผลการประชุม และพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ จะเป็นผู้แปลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ศูนย์รักษาความสงบหรือศรส.มีผลการประชุมสมควรแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบดังนี้ครับ เรื่องที่ 1 ที่ประชุมศรส.กำหนดเชิญปลัดกระทรวงทุกกระทรวง เพื่อหารือร่วมกันในเรื่องที่จะจัดให้มีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหาร เข้าดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยให้ส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจและหน่วยงานต่างๆของรัฐ ในวันพฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์นี้ เวลา 14 นาฬิกา ณ ศูนย์รักษาความสงบ เรื่องที่ 2 ที่ประชุมศรส.มีความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมการชุมนุมกับกปปส.ว่า นับแต่ศาลแพ่งได้มีคำพิพากษาห้ามศรส.กระทำการรวม 9 ข้อ อันเป็นอำนาจหน้าที่หลักตามกฎหมายเป็นต้นมา สถานการณ์ความรุนแรงก็มีแนวโน้มรุนแรงขึ้นตามลำดับ และต่อเนื่องกันทุกวัน มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งศรส.มีข้อมูลว่าได้มีกลุ่มที่ใช้ความรุนแรงในลักษณะกองกำลังปะปนอยู่กับกลุ่มกปปส.และจะลงมือใช้อาวุธเป็นระยะระยะ จึงขอร้องพี่น้องประชาชนให้งดเว้นการเข้าร่วมการชุมนุมโดยเด็ดขาด สำหรับศรส.เองก็ได้เพิ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจตราความเรียบร้อยทั่วทั้งกรุงเทพมหานครแล้ว แต่ก็มีข้อจำกัดที่กลุ่มกาดกปปส.ไม่ยอมให้ตำรวจเข้าในพื้นที่การชุมนุม ดังเช่นเหตุร้ายเมื่อคืนนี้ที่บริเวณสามแยกเฉลิมเผ่า ซึ่งจนถึงเวลานี้กลุ่มกาดกปปส.ก็ยังไม่ยอมให้ตำรวจเข้าในพื้นที่เกิดเหตุ เรื่องที่ 3 ตามนโยบายของศรส.ร่วมกับส่วนราชการต่างๆ ได้เห็นถึงความจำเป็นและความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน จากการชุมนุมปิดกรุงเทพมหานครของกปปส.โดยเฉพาะสถานที่ราชการดังนั้น เพื่อให้สถานที่ราชการสามารถกลับมาเปิดให้บริการประชาชนได้ตามเดิม ศรส.ร่วมกับส่วนราชการจึงได้ดำเนินการเปิดสถานที่ราชการต่างๆ ที่เดิมถูกปิดให้เปิดทำการได้ถึง 53 แห่งแล้ว แต่เป็นที่น่าเสียใจหลังจากที่ศาลแพ่งได้มีคำพิพากษา ส่งผลให้ศรส.ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ในส่วนที่เป็นสาระสำคัญหลักได้ และเป็นผลให้กปปส.ไปบุกรุกปิดล้อมสถานที่ราชการและขับไล่ข้าราชการไม่ให้ทำงานอีก ข้อมูลจนถึงเช้าวันนี้ กปปส.ได้กลับไปบุกรุกปิดล้อมส่วนราชการและบริษัทเอกชนรวม 11 แห่ง อย่างไรก็ตามครับศรส.ก็ได้พยายามทุกวิถีทางให้มีการเปิดสถานที่ราชการเพิ่มเติม รวมทั้งแก้ไขปัญหาสถานที่ถูกปิดล้อมให้กลับมาเปิดทำการได้อีก วันนี้มีส่วนราชการกลับมาเปิดให้บริการได้อีก 7 แห่งดังต่อไปนี้ครับ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ กรมการพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน สำนักงานสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และสำนักงานสถิติแห่งชาติ เนื่องจากการปิดล้อมยึดสถานที่ราชการของกลุ่มกปปส.ส่งผลให้ส่วนราชการที่ถูกปิดล้อมไม่สามารถเปิดบริการประชาชนได้ และไม่มีทรัพย์สินของทางราชการสูญหายหรือเสียหายด้วย ซึ่งการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายเป็นความผิดทางอาญา ศรส.จึงได้ขอความร่วมมือให้ส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานของรัฐดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษในความผิด และความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อพนักงานสอบสวน เพื่อเป็นการบังคับใช้กฎหมาย และเป็นการป้องปรามไม่ให้มีการกระทำความผิดเช่นนั้นอีก เรื่องที่ 4 ศรส.ได้รับรายงานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่า ณ วันนี้คือวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2557 ได้รับคดีการขัดขวางเลือกตั้งทั่วประเทศไว้แล้วเป็นคดีถึง 188 คดี แยกเป็นคดีที่กปปส.ในกรุงเทพมหานครทำการขัดขวางการเลือกตั้ง 50 คดี กปปส.ในต่างจังหวัดทำการขัดขวางการเลือกตั้ง 138 คดี คดีที่เจ้าหน้าที่กกต.ซึ่งเป็นพวกกปปส.จงใจละทิ้งไม่จัดการเลือกตั้งในกรุงเทพมหานครจำนวน 62 คดี และในต่างจังหวัดจำนวน 110 คดี โดยศาลได้ออกหมายจับรวมทั้งสิ้น 135 คน และได้ตัวมาสอบสวนแล้ว 33 คน ทั้งนี้ เฉพาะเจ้าหน้าที่กกต.ที่เป็นพวกกปปส.จงใจละทิ้งไม่จัดการเลือกตั้ง มีจำนวนถูกดำเนินคดีถึง 740 คนแล้ว ศรส.จึงได้กำชับให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีดังกล่าวโดยรวดเร็วและรัดกุม เพื่อป้องปรามไม่ให้มีการกระทำความผิดซ้ำอีก โดยเฉพาะการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นในเร็ววันนี้ เรื่องสุดท้ายครับ ศรส.ได้รับรายงานว่าในคดีสลายการชุมนุมปี พ.ศ. 2553 ซึ่งเป็นคดีพิเศษ ทำการสอบสวนจนเสร็จสิ้น และต่อมาอัยการสูงสุดได้มีคำสั่งฟ้องนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับนายสุเทพเทือกสุบรรณ ซึ่งมีการนำตัวนายอภิสิทธิ์ฟ้องคดีอาญาเป็นจำเลยต่อศาลในฐานความผิดก่อให้ผู้อื่นฆ่าคนตายโดยเจตนานั้น เนื่องจากนายสุเทพได้ผัดผ่อนขอเลื่อนการเข้าพบพนักงานอัยการมาหลายครั้งตลอดมา จนในที่สุดพนักงานอัยการสั่งไม่ให้เลื่อนคดีอีกต่อไป บัดนี้พนักงานอัยการได้มีหนังสือแจ้งอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษแล้ว ให้ดำเนินการให้ได้ตัวนายสุเทพมาฟ้องโดยเร็ว ซึ่ง ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษจะได้ยื่นขอหมายจับจากศาลอาญาเพื่อนำตัวนายสุเทพส่งพนักงานอัยการเพื่อฟ้องคดีดังกล่าวต่อไป จึงประกาศมาเพื่อทราบทั่วกัน
Ladies and gentlemen, I would like to bring to your attention some updates from the Center for Maintaining Peace and Order, or the CMPO. The CMPO will conduct a meeting with Permanent Secretary of all government agencies to seek a solution for providing security arrangement. The meeting is scheduled tomorrow, 27th of February at 2 p.m. at the CMPO. And in light of the Civil Court's ruling last week and following a series of violence both in Bangkok and other provinces, leaving dead and casualties, the CMPO wishes to request general public from not joining political rally. Intelligence sources reveal that violence has been made by use of weapons. Police have also deployed more forces to provide security, despite some limits from performing duties, including the site inspection. And following the Civil Court's ruling last week that imposed limits for the CMPO from exercising its full authority under the emergency decree, the CMPO wishes to inform the public that the Civil Court's order has caused difficulties for the authority in maintaining peace and order. And in this connection, the protesters have again shut down 11 government agencies and private companies, despite the CMPO's achievement in reopening several government agencies affected by the protesters' blockade. And the CMPO today managed to reopen 7 more government agencies and also seek cooperation from the affected government to file complaints against those groups involved with. And the next point I'd like to inform to the public concerns the obstruction of the election. Royal Thai Police today reported that a total of 188 cases involved the obstruction of the election across the country, 50 cases of which occurred in the capital, while 138 cases occurred in other provinces. And a total of 740 election officials is accused of failing to perform the duties. 135 persons are now wanted by the authority, while 33 persons have been prosecuted. And finally, following legal actions against Mr. Suthep Thaugsuban and Mr. Abhisit Vejjajiva from the 2010 demonstration, the Department of Special Investigation is now in the process of pursuing the accused to the court for further legal proceedings. And that's all I have for now for today's CMPO meeting. And the press conference will resume again by 1 p.m. tomorrow. Thank you.
ศรส.จะมีสรุปผลการประชุมให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบเป็นประจำทุกวันในเวลา 13 นาฬิกาสำหรับวันนี้ขอจบการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ